สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชมบุญ News ได้ทาง Facebook Boonnews และ YouTube ช่องข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com และเว็บไซต์ dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า สร้างบุญให้คุ้มค่า บุญแปลว่า เครื่องชำระใจให้สะอาดบริสุทธิ์จากกิเลสอาสวะ มีวิธีทำได้หลายวิธี แต่โดยย่อมี3วิธีคือทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ทานขจัดความโลภ ศีลขจัดความโกรธ ภาวนาขจัดความหลง หลงทิศหลงทาง หลงผิด หลงลืม หลงไหล การรักษาศีล จิตที่ถูกความโกรธเข้าไปหุ้ม ทำให้จิตเร่าร้อนอยู่ตลอดเวลา พอเราเริ่มรักษาศีล ความร้อนของจิตที่เกิดจากความโกรธก็ค่อยๆคลายลง จิตก็ผ่องใสยิ่งขึ้น มีคุณภาพขึ้น บุญที่เกิดขึ้นจากการรักษาศีลก็บริสุทธิ์ คุณผู้ชมคะ ทุกๆงานบุญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ดำริให้ลูกพระธรรมร่วมกันทำมาโดยตลอด ไม่ใช่เป็นเพียงแค่บุญบารมีที่ให้พวกเราได้สั่งสมค่ะ แต่ยังมีเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่พวกเรานึกไม่ถึง ตามหลวงพ่อไม่ทัน แล้วเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นั้นคืออะไร วันนี้นะคะบุญ News มีบทสัมภาษณ์พิเศษค่ะ ของกัลยาณมิตรเกษมสุขภมรสถิต หรือคุณป้าใส ที่จะมาไขคำตอบให้พวกเราได้กระจ่างในแบบลึกชัดจัดเต็ม เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
ภาคโปรดเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ แต่ภาคโปรดไม่สามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้ ภาคปราบไม่ได้เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ แต่ภาคปราบมีกำลังทหาร เพราะฉะนั้นเมื่อภาคปราบลงมาเมื่อใดก็ตามการต่อสู้จะเกิดขึ้นทันที สิ่งที่ช่วยได้อย่างเดียวคือเพิ่มบุญให้กับมนุษย์ แล้วบุญภาคโปรดสู้ไม่ได้ ต้องเป็นบุญภาคปราบเท่านั้น ถึงต้องผนึกภาคโปรดเข้ามาไว้กับเรา ถ้าพูดถึงดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ป้าได้ยินมาตั้งแต่สมัยป้าอยู่บนดอยสุเทพนะคือตั้งแต่ป้ายังสาวยังแข็งแรง หลวงพ่อท่านต้องการจะยกสุวรรณภูมิกลับเป็นสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิไม่ได้แปลว่าแผ่นดินที่มีแค่ทองคำมีจริง สุวรรณภูมิไม่ได้แปลว่าแผ่นดินที่มีข้าวสีเหลืองทองก็มีจริง สุวรรณภูมิแปลว่าดินแดนของผ้ากาสาวพัส แผ่นดินไม่สามารถกลับคืนมาอุดมสมบูรณ์ถ้าเทวดาไม่มีบุญตรงนี้ขึ้นมาไม่ได้เทวดาเหล่านี้เขาขับเคลื่อนด้วยบุญเพราะว่ากำลังของแผ่นดินเนี่ยมีหลายกำลัง อันที่หนึ่งกำลังของเทวดา นะคะ เทวดาก็มีหลายประเภทเทวดาที่รักษาแผ่นดินตามหน้าที่เทวดาประจำตัวมนุษย์นะคะถ้าหากว่าเทวดาเหล่านี้ไม่มีบุญหล่อเลี้ยงแผ่นดินไม่สามารถกลับคืนมาอุดมสมบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งก็คือทำอย่างไรให้เทวดามีบุญ นะคะอันที่สองเมื่อเทวดามีบุญแล้วเนี่ยมนุษย์คือผู้ที่จะได้รับผลนั้นๆได้กินข้าวได้ใช้แผ่นดินได้ทุกอย่างถ้ามนุษย์คนนั้นไม่ใช่ผู้มีบุญ เขาก็ไม่สามารถเจอของตัวนั้นมากินได้ด้วยประสบการณ์ชีวิตของป้าเนี่ย คนไม่มีบุญเนี่ยมีตังแค่ไหนก็ยังหาข้าวกินไม่ได้เลย มันไม่มีที่จะซื้อ มีตังแค่ไหนก็หามิตรไม่ได้เลยไม่มีใครเป็นมิตรด้วย แต่คนมีบุญน่ะเขาก็มีคนเอามาให้ ได้กินอิ่มไปไหนก็ปลอดภัยมีคนช่วย บุญกับบาปมันเดินคู่กันตลอดเวลา กำลังบุญกับกำลังบาป ตีคู่มาตลอดค่ะเมื่อไหร่ที่กำลังบาปเพิ่มเมื่อนั้นเจ้าของคนคนนั้นคนที่เป็นเจ้าของร่างกายก่อนเนี่ยแผ่นดินนั้นน่ะเสียหายเมื่อไหร่บุญเพิ่มเจ้าของร่างกายนั้นเจ้าของแผ่นดินนั้นก็จะรับบุญ บาปไม่เคยละทิ้งจากเราเลยแม้สักวินาที ถ้าหนูเห็นนะถ้าหนูทำธรรมะเป็นหนูจะเห็นก็เส้นมันคู่อยู่ในศูนย์กลางกายของเราเนี่ย ข้างในเป็นเส้นของบุญติดประกบติดเลยคือเส้นของบาป แล้วใครเป็นคนเชื้อเชิญเอาบาปนั้นเข้ามาตัวเราตัวเราเอง อารมณ์เสียหงุดหงิด ศีลไม่ครบศีลไม่ครบข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นเข้ามาได้และบาปมีความสามารถอย่างหนึ่งพอเข้ามาแล้วเขาแตกตัวเป็นทวีคูณได้ เพราะฉะนั้นกำลังของบาป จึงควบคุมชีวิตของมนุษย์ได้ ในขณะที่กำลังของบุญก็ควบคุมชีวิตของมนุษย์ได้แต่มนุษย์ไม่ให้ความร่วมมือ เพราะว่ามนุษย์ชอบเอาใจไปคิดนี่นั่นโน่นชอบใช้วาจาชอบใช้คำพูด นั้นสิ่งที่จะมาช่วยและมาคุมชีวิตมนุษย์ได้คือมหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายทำไมถึงควบคุมได้ อันนี้มันพาดพิงแล้ว พาดพิงทั้งสองภาคคือภาคปราบกับภาคโปรดนะคะ ภาคโปรดเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ แต่ภาคโปรดไม่สามารถต่อสู้ กับคู่ต่อสู้ได้ ภาคปราบไม่ได้เป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้แต่ภาคปราบมีกำลังทหาร ที่เอาลงมาจากการอาสา และก็ภาคปราบ มีกำลังมากกว่าภาคโปรดในการต่อสู้และไม่ได้อยู่ในข้อตกลงกับเขาสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นเมื่อภาคปราบลงมาเมื่อใดก็ตามการต่อสู้จะเกิดขึ้นทันทีนะคะ ถามว่าทำไมยุคสมัยมันถึงเปลี่ยนไปอย่างนี้ อันที่หนึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าณขณะนี้เป็นยุคกลับไขลง นะคะกลับไขลงคืออะไรอันที่หนึ่งจะเกิดสงคราม นะคะอันที่สองจะเกิดภัยธรรมชาติ อันที่สามจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ นี่คือจุดเริ่มต้นของกลับไขลงถามว่าใครสู้ได้ ถามจริงๆใครสู้ได้มหาอำนาจประเทศไหนสู้กับสิ่งเหล่านี้ได้ ไม่มีเพราะฉะนั้นมนุษย์ทั้งหมดในขณะนี้ มันก็เลยเผชิญทุกข์ ไปในทิศทางเดียวกันและสำคัญคือมนุษย์จะฆ่าฟันกันเอง นะคะอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อกลับไขลงเขาจะปล่อยสัตว์นรกขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์ เรื่องนี้น่ากลัวที่สุด ปล่อยสัตว์นรกที่มีบาปหนาๆขึ้นมาเกิดเป็นมนุษย์มันก็เกิดคนที่มันวิปริตขึ้นมาในสังคม เกิดการทำชั่วเกิดการฆ่ากันขึ้นมา ใครเป็นคนรับโทษอันนี้ มนุษย์นั่นแหละพวกเรานั่นแหละแล้วใครจะเป็นคนช่วย สิ่งที่ช่วยได้อย่างเดียวคือเพิ่มบุญให้กับมนุษย์และบุญนั้นนะเป็นบุญธรรมดาก็เอาไม่อยู่นะ ต้องเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์คือบุญที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการต่อรองภาคโปรดจึงจัดการตรงนี้ไม่ได้มันเป็นเงื่อนไข ภาคปราบทำได้เพราะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขอย่างที่บอกภาคปราบไม่มีทหาร ไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเองจึงต้องเอาทหารลงมาด้วยตัวของตัวเองลงมาพักทัพที่ดุสิต พอจะลงแต่ละครั้งก็ไม่ได้เกณฑ์ ถามว่าใครจะลงทุกคนรู้หมดว่าจะเกิดมาเจออะไร รู้ทุกคนแล้วทุกคนก็มีพละกำลังในตัวเองอยู่ตรงนั้นมันรู้เรื่องก็ตัดสินใจลงมา ก็ลงมาเป็นกองทัพเป็นล้านนะ คนที่ลงมาเพื่อกอบกู้ตรงนี้ น้อยคนมากที่เกิดมาสบาย แล้วก็น้อยคนมากที่เกิดมาอุดมสมบูรณ์ทุกคนต้องต่อสู้หมดนะคะ ทีนี้พอมาถึงวาระอย่างนี้แล้วเนี่ย เขารู้เรา เราก็รู้เขา แต่ว่า เขารู้เราอะ แล้วเรารู้เขาอะเราไม่ได้เป็นคนรู้เอง ครูบาอาจารย์เราเป็นคนรู้เองแล้วก็เป็นคนมอนิเตอร์เรา ถ้าเราไม่ยอมให้ครูบาอาจารย์เรามอนิเตอร์ เราจะเป็นยังไงแล้วโลกมีแค่สองอย่างคือบุญกับบาป ถ้าเราไม่ให้ครูบาอาจารย์เรามอนิเตอร์ไม่มีบุญไปสู้กับเขา แล้วบุญภาคโปรดสู้ไม่ได้ ต้องเป็นบุญภาคปราบเท่านั้นถึงต้องผนึกภาคโปรดเข้ามาไว้กับเราถึงเกิด 30,000 วัด 5,000 วัด 20,000 วัด 30,000 วัด มากกว่านี้หลวงพ่อก็จะทำป้ามั่นใจถ้าทำได้ เพื่อผนวกพระทั้งหมดให้เป็นภาคปราบ เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางทราบเลยว่าเขาวางแผนอะไรไว้ และเราก็ไม่มีทางทราบเลยว่าหลวงพ่อจะสู้อย่างไร สงครามนี้เราไม่รู้จัก เรารู้อย่างเดียวว่าเราสู้ด้วยทานศีลสมาธิและการเป็นผู้ไม่ดื้อ การทำคำตามคำสั่งเท่านั้น ให้ทำอะไรก็ทำอย่างนั้น ไม่มีข้อแม้ไม่มีอะไรเลย โดยเรายังไม่ทราบเลยว่าเราจะทำอะไร แต่เรา yes ไปก่อนแล้ว แล้วพอสั่งให้ทำปั๊บเราก็ไปทำนั้น คำว่า yes มันเป็นผังสำเร็จ ว่าคุณจะทำนั้นได้ ป้าสร้างบารมีมายาวนานด้วยแค่นี้ นะคะ แล้วก็ถามว่ามีปัญหาไหม ถามคนเก่าในวัดจะทราบว่าป้าเผชิญปัญหามาประมาณไหน ป้าร้องไห้ไปหาหลวงพ่อเป็นประจำ หลวงพ่อก็บอกว่าใสเอ้ย เอาน้ำตามาช่างนะ ป่านนี้น้ำตาเนี่ยท่วมถึงพรหมแล้ว ร้องไห้อย่างนี้ตลอดเวลามา ให้ฟังหลวงพ่อคนเดียว ก็กลับมาแล้วตั้งต้นใหม่ว่าคำสั่งว่ายังไง ฟังหลวงพ่อคนเดียว ทำธรรมะไป ทำแค่นี้สองอย่าง ท่านจะไม่มีทางทอดทิ้ง แม้กระทั่งเรื่องปัจจัย เพราะป้าไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่มั่งคั่ง แต่ป้าใช้ปัจจัยในการทำงานมหาศาลค่ะ มันก็มาตามจังหวะของป้า ถ้าป้าท้อแท้ว่าหลวงพ่อขาใส่ไม่มีเงินในบัญชีเลย คนไม่เชื่อนะ ของใช้ที่อยู่ก็แพงทุกอย่าง มันมาตามจังหวะ แล้วก็ไม่เคยมีค่ะ หลวงพ่อบอกว่า ทำธรรมะไป ถึงเวลามันก็มีเอง ป้าต่อสู้มาอย่างนี้นะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 จนบัดนี้กี่ปีอะ ทรัพย์ทั้งหมดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 ทุกอย่างในชีวิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 ถ้าหากว่ามั่นใจลงไปอยู่ตรงนั้น ป้าทราบจากปากของหลวงพ่อเลยว่าหลวงพ่อไม่เคยทอดทิ้งลูก และอยู่ด้วยตลอดเวลาที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของลูกทุกคน แล้วเราไม่ได้คนเดียว เรามีหลวงพ่อมีหลวงปู่มียาย เราไม่ได้เดินคนเดียวนะ Never walk alone นะ
มองดูพ่ออยู่ตรงกลางบนหนทางแห่งความสวัย กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจ ก็ไปด้วยกัน กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจ ก็ไปด้วยกัน
คณะครูโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณาราม กรุงเทพมหานคร ทั้งโรงเรียนได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการห้องเรียนต้นแบบ ทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกกรุงเทพมหานคร ชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการห้องเรียนต้นแบบ ให้แก่คณะครู โรงเรียนวัดเกาะสุวรรณาราม สำนักงานเขตสายไหมกรุงเทพมหานครภายใต้การสนับสนุนจากดร.สิริพร สาลีวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้นำคณะครูเข้าร่วมอบรมทั้งโรงเรียน ตั้งแต่คุณครูชั้นอนุบาล 1-2 ประถมศึกษาปีที่ 1-6 และมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เข้าร่วมอบรมจำนวน 70 ท่าน โดยคณะผู้บริหารพร้อมคุณครูทุกท่านได้ลงมือปฏิบัติจริง ทั้ง 7 บทฝึก กิจวัตร เตรียมความพร้อมก่อนเรียน ได้แก่ การเดิน ถอดวางรองเท้า การทำความเคารพปฏิสันถาน การเช็ดทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ และการจัดระเบียบสิ่งของและนั่งสมาธิ ซึ่งการสร้างห้องเรียนต้นแบบจะเป็นกระบวนการสร้างนิสัยดีๆ ให้แก่ลูกศิษย์ โดยการปลูกฝังศีลธรรม ผ่านการทำกิจวัตรประจำวันโดยมีคุณครูเป็นต้นแบบ ดังนั้นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณาราม จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโครงการนี้ และสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เด็กดีวีสตาร์ทั้งโรงเรียนอีกด้วย พร้อมกันนี้ยังได้สมัครเข้าร่วมโครงการรางวัลคุณภาพฟื้นฟูศีลธรรมโลก V Star Quality Award ในปีนี้ซึ่งโรงเรียนวัดเกาะสุวรรณาราม พร้อมจะเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ฝึกฝนเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดีและมีศีลธรรมต่อไป ทางด้านชมรมพุทธรักษาจังหวัดปัตตานี ได้จัดโครงการประกวดนักเรียนมารยาทงาม สืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดปัตตานี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ชมรมพุทธรักษาจังหวัดปัตตานี ภายใต้การดำเนินงานของฝ่ายอำนวยการ นำโดยนางจันจิราสุวรรณรัตน์ ได้จัดโครงการประกวดนักเรียนมารยาทงาม สืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยได้รับความเมตตาจากพระจิรศักดิ์ คุณศักโก ประธานศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดปัตตานี เป็นประธานสงฆ์ ให้โอวาทอันทรงคุณค่าแก่คุณครูและนักเรียน และยังได้รับเกียรติจากนางวันนีคงแป้น ข้าราชการบำนาญ นางมนัสวี มณีสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสายหมอ และนางจิรนันท์มาสิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกาหยี ร่วมเป็นคณะกรรมการในการให้คะแนน โดยครั้งนี้มีนักเรียนเข้าร่วม เพื่อร่วมชิงทุนการศึกษาและใบประกาศนียบัตรจำนวน 3 ทีม ซึ่งรางวัลทีมชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนพระราชดำริศูนย์ครูใต้อำเภอหนองจิก ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียน จิปิภพพิทยา อำเภอโคกโพ ด้านโรงเรียนหัวหนำมูลนิธิ อำเภอสายบุรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2โดยทีมชนะเลิศจะได้เข้าไปแข่งขันรอบ 4 จังหวัดภาคใต้ต่อไป สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้แสดงออกในด้านมารยาทชาวพุทธ การปฏิบัติตนต่อพระสงฆ์ การสวดมนต์และการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งนักเรียนจะได้พัฒนาความรู้ ความสามารถ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ อันจะนำไปสู่การเป็นบุคคล แห่งการเรียนรู้ควบคู่คุณธรรมต่อไป คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญ กับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดบวชอุบาสิกาแก้ว บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวันธรรมชัย ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ได้จัดบวชอุบาสิกาแก้ว บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวันธรรมชัย โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจากประเทศสเปน ฝรั่งเศส และสวิตเซอร์แลนด์จำนวน 19 ท่าน ซึ่งระหว่างเข้าร่วมโครงการ ทุกท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย ทั้งทำทาน สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม ฟังธรรม สืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ โดยผู้เข้าอบรมได้ถือศีลแปดตลอดโครงการ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดบวชอุบาสิกาแก้วในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้สุภาพสตรีได้ศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม รวมทั้งได้รักษา และส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สร้างความเข้มแข็งด้านศีลธรรม แก่สถาบันครอบครัว น้อมถวายบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระวันคล้ายวันอุปสมบท ซึ่งตรงกับวันที่ 27 สิงหาคมของทุกปี โดยคณะศิษย์ได้กำหนดให้วันดังกล่าวเป็นวันธรรมชัย ซึ่งสอดคล้องกับฉายาธรรมชโย แปลว่าผู้ชนะโดยธรรม โดยหลวงพ่อท่านบวชอุทิศชีวิตให้แก่พระพุทธศาสนา โดยมีมโนปณิธานอันสูงส่ง มุ่งมั่น สั่งสมบุญบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มุ่งปราบมารไปถึงที่สุดแห่งธรรม ตามมโนปณิธานของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งหลวงพ่อทุ่มเทสร้างบุญกุศลอย่างมหาศาล มุ่งสู่เป้าหมายคือที่สุดแห่งธรรม ส่วนที่วัดพระธรรมกายเซียเติลประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีสวดธรรมนิยาม บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยประธานบุญพิธี 6 คณะ ร่วมจุดเทียนใจในครั้งนี้ จากนั้นเป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์และพิธีบุพเปตพลี โดยมีกัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่ง เป็นผู้แทนคณะเจ้าภาพ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และจุดเทียนหน้าตู้พระธรรม กัลยาณมิตรอุศนีลีพัฒนพันธ์ จุดเทียนบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ส่วนกัลยาณมิตรนงนุชพูลสวรรค์ จุดเทียนหน้ารูปผู้วายชน พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและอาราธนาธรรม ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ก่อนที่ตัวแทนคณะเจ้าภาพจะได้ทอดผ้ามหาบังสุกุลหน้ารูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ และทอดผ้าบังสุกุลที่หน้าคณะสงฆ์โดยมีประธานบุญพิธี4คณะร่วมทอดผ้าบังสุกุลในครั้งนี้ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมาตกาภัตตาหาร โดยมีประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว กัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์กัลยาณมิตรวิไลโพสเทน โดยมีกัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์นำกล่าวคำถวายภาษาบาลี ส่วนกัลยาณมิตรอัมนิตตันสมบุญนำกล่าวคำถวายภาษาไทย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ซึ่งทุกคนต่างรู้สึกปลาบปลื้มและปิติใจที่ได้มาร่วมงานบุญในวันนี้ ทางด้านวัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรม Mindful Relaxation แก่ชาวท้องถิ่น เมื่อวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาเวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาท้องถิ่น วัดพระธรรมกายปาล์มบีชได้จัดกิจกรรม Mindful Relaxation กิจกรรมนั่งสมาธิแบบวิชาธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระวันเฉลิมสมวังโส ได้มากล่าวต้อนรับและเล่าธรรมะเรื่องธรรมชาติของใจ รวมทั้งอานิสงส์แห่งการทำบุญ และความสำคัญของการมาร่วมกิจกรรมงานบุญแบบชาวพุทธในทุกๆวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นปกิณกะธรรมแบบสบายๆผ่อนคลาย ก่อนที่จะได้นำชาวท้องถิ่น ผู้เข้าร่วมกิจกรรม นั่งสมาธิด้วยหลักสี่สอประกอบด้วย สติ สบาย สม่ำเสมอ และสังเกต ซึ่งบรรยากาศของกิจกรรมในวันนี้เป็นไปอย่างเรียบง่ายเป็นกันเอง ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น ผู้มาร่วมกิจกรรมได้ตอบถามปัญหากับพระอาจารย์อย่างกระตือรือร้น นอกจากนี้ภายหลังจากได้นั่งสมาธิร่วมกันแล้ว ทุกท่านต่างมีความสุขและเบิกบานใจในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งยังมีความตั้งใจที่จะกลับไปฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้าน และถ้ามีโอกาสจะกลับมาร่วมฝึกสมาธิที่วัดอีกในโอกาสต่อไป คุณผู้ชมคะและในวันนี้BOON NEWS ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเรามาติดตามกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่ 2 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 3 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 4 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 5 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 6 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 7 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 8 จังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่ 9 จังหวัดลพบุรี และอันดับที่ 10 จังหวัดลำพูน ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 14 อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 4 อันดับที่ 4 นครหลวง 5 อันดับที่ 5 นครหลวง 6 อันดับที่ 6 นครหลวง 17 อันดับที่ 7 นครหลวง 16 อันดับที่ 8 นครหลวง 9 อันดับที่ 9 นครหลวง 7 และอันดับที่ 10 นครหลวง 8 และในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ร่วมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,681 ล้าน 108,108 จบค่ะ สวดแล้วนะคะ สามารถส่งยอดสวดกันเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ forbetterworld.com ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ 122 รูป เนื่องในโอกาสครบรอบ 121 ปี อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอคลองหลวง ในวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ พิธีกรรมนะคะจะเริ่มในเวลา 6:30 น.สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-213-4025 ค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ ลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลกค่ะ ร่วมเป็นเจ้าภาพ สร้างครัวมหาทานบารมี 117 ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยสามารถร่วมบุญได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2569 ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ +81 080 6849 5692 ค่ะ และที่หมายเลขโทรศัพท์ 094 691 7772 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทางบุญ News ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชม ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้นะคะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ยาตีนังวะสมาคโม การอยู่ร่วมกับนักปราชญ์เหมือนสมาคมแห่งญาติสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ